สวัสดีครับล่าสุดเราก็มาถึงที่ดอนเมืองครับมาเจอช่างนงดอนเมืองครับมาดูว่าอันนี้แกได้อะไรมาเขาเรียกว่าอะไรมาดูกันครับขอถามหน่อยครับนี่คืออะไรครับผม
เครื่อง เครื่องบดพริกแกงเครื่องบดพริกแกง นี่หนูกัดสายไฟหมดไปสองตัวเลยด้วย
ฮะ เครื่องบดพริกแกง
นี่เห็นไหม
หนูกัดสายไฟ
นี่กัดสายไฟไปสองเส้นเลย
เขาไปวางไว้แถวไหนหนูเยอะ
เหมือนกันเลยพี่น้องนี่
สองเส้นเลย
เขาให้มาให้ซ่อมให้
อ๋อแล้วก็มาซ่อมตัวนี้
เราเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
ซ่อมเสร็จแล้ว เครื่องบดเนาะเครื่องบดสองตัวเลย
นี่สองตัวร้อย สองตัวร้อยเสร็จแล้ว
อ๋อแล้วซ่อมให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่าซ่อมพัดลมลุงนงนั้นซ่อมได้ทุกอย่าง
ซ่อมได้ทุกอย่าง
นะครับใครต้องการซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าก็แวะมาที่นงดอนเมืองอยู่ที่ไหนนะ
นะ แต่ก็พัดลมนี้ก็เก็บมาจากถังขยะ
พัดลมเนี่ย แล้วซ่อมเสร็จยัง
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวประกอบ
อ๋อ ซ่อมเสร็จแล้วก็ประเมินราคาไว้เท่าไหร่ประมาณ
เสร็จแล้ว ก็อยู่ประมาณ350
อ๋อเก็บมา
ใช่ เก็บมา
ซ่อม อ๋อแล้วมันตีราคา 350โอ้เจ๋วมากเลยนะครับนี่คือ
ใช่ ไม่ อุ้ย
ไม่ธรรมดานะครับ
ขากล้องตัวนี้ก็ทำเอง
ทำเอง
นี่ทำตัวนี้ทำเอง
ทำเอง
แปลงเอง
โอ้
นี่ขากล้อง
ยอดเลยขากล้อง
เนี่ยดู
ใช้ตัวนี้หรือเปล่าที่ไปไลฟ์สดในวันออกวันเข้าพรรษาน่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อตัวนี้เลยตั้งไว้
แล้วก็ไปที่ตึกถล่ม
อ๋อตัวนี้ไปที่สตงนี่ประสบการณ์ของขาตั้งกล้องไปที่สตงมาครั้งหนึ่ง
ตึกสตงด้วย โอเค
นะครับล่าสุดนี้วันเข้าพรรษาก็ใช้ขากล้องตัวนี้นี่คือนงดอนเมือง นะครับ
ไปแล้ว
ติดประมาณ
พอเดี๋ยวจะไปถ่ายทำที่นู่นอีก
โอเคฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมอย่าลืมติดตามนงดอนเมืองนะครับไปแล้วโอเคครับ
เดี๋ยวจะไปนู่นอีกไปนู่น
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบุญหลงนั้นจะสุดยอดมากๆนะครับ
เป็นคน
เป็น ดาราในช่องของท่านแปร 008 พี่น้องนะครับ นี่คือบุญหลงนะเป็นสุนัขของลุงนงดอนเมืองครับไปไหนมาไหนแม้แต่เสียงจอยอรถวิ่งผ่าน ฟังเสียงได้นะครับลุงนงขี่มอเตอร์ไซค์เสียงแบบไหนบุญหลงหูดีนะครับ หูดีนะครับ บุญหลงเห็นไหมผมหล่อไหมครับเนี่ยบุญหลงอ่ะหูใคร
หาเปล่า
หู นะครับ นี่บุญหลงสุดยอดเลยเนี่ย บุญหลงเห็นไหมครับบุญหลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญหลงนะนอนฟังลุงนง สุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ยบุญหลงกับลุงนง เขาเรียกว่าสุนัขคู่ใจพี่น้องสุดยอดนะครับนี่คือบุญหลงดอนเมืองเป็นดาราประจำช่องของผมเลยนะครับ
ฝากติดตาม
นี่ครับบุญหลงครับสุดยอดมากๆเลย
ช่องบุญหลงมาแล้วด้วย
นะ แล้วบุญหลงก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตาม บุญหลง
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ แล้วก็ช่องของ
นงดอนเมือง
นง ดอนเมือง อันนี้บุญหลงนะครับ บุญหลง ถึงจะเป็นนะครับ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
มียอด sub 8,000 กว่าแล้วตอนนี้
เห็นไหม มีผู้ติดตามประมาณ 8,000 Subscribe แล้วครับ
เกือบหมื่นแล้ว
แล้วก็เยอะกว่า
นงดอนเมือง
ช่องนงดอนเมือง
ธรรมดาที่ไหน
ช่อง ไม่ธรรมดานะช่องนงดอนเมืองแกทำประมาณ ตั้งหลายปี บุญหลงมาทำทีหลังแซงจ้อยเลยเนี่ยดังกว่านงดอนเมืองนะนี่คือช่อง
ดังกว่า
YouTube นะครับ
ดังกว่า
ผู้ที่รักสุนัขแล้วก็ เมตตาสุนัขชอบดูสุนัขก็มาคอยติดตามนะครับ ฝากช่องบุญหลงมาด้วยนะครับนี่ครับ บุญหลงมาแล้วนะครับ ใน YouTube search เลยนะครับ บุญหลงมาแล้วนะครับ นี
ค่รับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ บุญหลงมาแล้วนงดอนเมือง แล้วก็ท่านแปร 008 ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บุญหลงบ๊ายบายนะบุญหลง หลงบ๊ายบาย